วัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเตรียมเกาลัดที่เราเก็บได้มาจากบ้านเพื่อนนะคะ เราจะมาทำให้สุกโดยใช้เตาอบนะคะ มาดูขั้นตอนเลยค่ะว่าเราทำยังไงนะคะ มีตัวโตข้างนั้น อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาเลือกก่อนว่าอันไหนที่มันเน่า อันไหนที่ไม่เน่านะคะ โดยเราจะมาจุ่มลงในน้ำนี่นะคะ ถ้ามันลอยแสดงว่าเน่าค่ะ ถ้าจมแสดงว่าโอเคค่ะ นี่ค่ะ โอเคหมดเลยโอ้ย อันนี้ลอยด้วย เห็นไหมคะ มีอันนึงลอยแสดงว่าอันนี้ไม่ได้นะคะ เห็นไหมมันเน่า นี่ค่ะ ไปเลย อันไหนลอยไม่เอานะคะ เป็นวิธีการคัดที่ดีมาก เหลืออีกเยอะเลยค่ะทุกคน กินได้หลายวันเลย ขอบใจเพื่อนมากๆ แล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผ่าครึ่งนะคะ เราจะมาผ่าตรงนี้ค่ะ ไม่งั้นมันจะระเบิดนะคะในเตาอบ แล้วก็เพื่อความแกะง่ายด้วย นี่ เป็นกากบาทนะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะทุกคน ขั้นตอนนี้ระมัดระวังนิ้วมือเหมือนกันค่ะ เราก็มีเคล็ดลับนะคะ เพื่อให้เกาลัดปอกเปลือกง่ายๆ เราก็จะมาต้มในน้ำเดือดก่อนนะคะ สัก 5 นาทีค่ะ ช่วงนี้เราก็รอให้น้ำเดือดค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงด้วยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเอาไปต้มเลยนะคะ 5 นาทีค่ะ ส่วนหนึ่งเราก็จะแบ่งไปให้เพื่อนบ้านด้วยนะคะทุกคน เพราะเรามีเยอะมากๆเลย คงกินไม่หมด ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เกาลัดของเราก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็จะเอาไปเข้าเตาอบที่ 220 องศาเป็นเวลา 15-20 นาทีนะคะ นำเข้าเตาอบค่ะ นี่ สุกแล้วนะ น่าจะสุกแล้ว 20 นาที
ทุกคน แกะง่ายๆ